อยู่บ้านมีลมบ่มัน
มาอัปเดตสวนนะครับ วันนี้หลังจากฝนตกมาหลายวัน พายุเข้า ก็ มีปัญหาเข้ามาหลายอย่าง ตอนนี้ก็เจอ ตรงนี้นะครับ เขาเรียก เพลี้ยอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้ เกิดปัญหาที่สวน นี่อากาศเช้าๆ มาดูบรรยากาศนะครับ หญ้าจะรกหน่อยเพราะว่า มีพายุเข้าเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ แล้วก็ตกทั้งอาทิตย์เลย นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับให้ แฟนเพจทุกคนนะครับได้เห็น บรรยากาศ <coughs> ในสวนฝรั่งกิมจูสุวรรณวงศ์นะครับ นี่ฮะต้นก็ใหญ่ขึ้นตลอด การเจริญเติบโต นี่ฮะ มันจะมี เพี้ยสนิมหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องไปเช็คดูก่อนนะครับตอนนี้ ลุกลามเข้ามาในสวนนะครับ อ่ะนะครับก็ขอบคุณนะครับที่คนเข้ามาอยู่เป็นแฟนเพจกันนะครับเดี๋ยวมี อะไรจะอัปเดตนะฮะวันนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมคลิปนะได้ชมบรรยากาศในสวนในช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ